ตำรวจภูธรภาคสองไปบุกจับคลินิกแห่งหนึ่งครับใช้หมอเถื่อน หมอเถื่อนไม่พอครับฟิลเลอร์ที่ใช้ฉีดเนี่ยมีการผสมเองฮะเก่งมากไม่ต้องไปซื้อที่ไหนครับผสมเอาอยู่หลังร้านนั่นแหละ ทางด้านของตำรวจภูธรภาคสองครับนำโดยท่านผู้บังคับการการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสองครับพลตำรวจตรีธีรชัยชำนาญหมอครับ สั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปฮะบูรณาการกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าไปตรวจสอบหลังจากมีชาวบ้านเขาร้องเรียน คนที่เข้าไปใช้บริการที่นี่เนี่ย เออจากการตรวจสอบนะครับเจ้าหน้าที่จับกุมพนักงานของคลินิกแห่งนี้ได้สามคนทำหน้าที่เป็นพนักงานต้อนรับ รับชำระเงิน แล้วก็จัดทำประวัติของลูกค้านะครับ อีกคนหนึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยหมอ ผสมสูตรยาวิตามินฮะ แล้วก็คนที่สามทำหน้าที่เป็นหมอฉีดยาให้กับลูกค้าใช้บริการครับ ทีนี้จากการสืบสวนเชิงลึกเนี่ยปรากฏว่าไอ้ตัวยาฟิลเลอร์เนี่ยที่นำมาใช้ฉีดให้กับลูกค้า เป็นตัวยาที่ต้องบอกว่าคลินิกนี้เก่งกาจจริงๆครับ ผสมเอาเองฮะผสมเอง แล้วตัวหมอคนที่ให้บริการมานั่งฉีดหน้าชาวบ้านเขานั่นน่ะ ไม่ได้รับมาตรฐานตามที่กฎหมายกำหนดด้วย อย่างไรก็ดีนะครับ ก็เตือนประชาชน โดยเฉพาะสาวๆเนาะพี่ปุ๊กนะ
ค่ะ
คนรักสวยรักงาม
อืม
จะไปดูแลตัวเองเนี่ยก็ดีนะ แต่ว่าต้องเลือก นะฮะต้องเลือกสถานให้บริการเนี่ยที่ที่น่าเชื่อถือมีมาตรฐานที่ดีนะ อย่าเห็นแก่แบบราคาถูกจังเลยอะไรเงี้ย ผลกระทบที่ตามมาไม่คุ้มค่านะฮะ
ค่ะ